Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องของการจัดพอร์ตกันสักหน่อยนะคะ หรือว่า Portfolio Management หลายคนบอกว่าทำไมต้องจัดพอร์ตด้วย ถ้าคุณเป็นคนสองประเภทไม่ต้องจัดพอร์ตเลยนะคะ หนึ่งคือ risk lover คือเฟิร์นเองเป็นคนแบบนั้น คือเป็นคนรับความเสี่ยงได้สูงนะคะ แล้วก็ชอบลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยง take risk ได้นะคะ ไม่กลัวการขาดทุน ติดลบ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรแบบนี้นะคะ คือ risk lover คือไม่ต้องจัดพอร์ต คือทุ่มเงิน แปด เก้า สิบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปกับสินทรัพย์เสี่ยงได้ไม่มีปัญหา กับอีกหนึ่งประเภทก็คือคนที่เป็น risk averse คือเป็นคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงเลยนะคะ คือเห็นตัวแดงในพอร์ตการลงทุนเนี่ยไม่ได้เลย แบบนี้ก็ไม่ต้องจัดพอร์ตค่ะ เพราะว่าลงทุนอะไรที่เสี่ยงไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็ต้องลงทุนในสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมตลาดเงินนะคะ ฝากเงินนะคะ ซื้อประกันไปที่ชัวร์ๆหน่อยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นคนสองประเภทที่ไม่จำเป็นต้องจัดพอร์ต แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในสองประเภทนี้ คนส่วนใหญ่อยู่กลางๆนะคะ คือตั้งแต่รับความเสี่ยงได้บ้าง จนรับความเสี่ยงได้สูง แต่ไม่ได้สูงที่สุด ดังนั้นก็เลยจำเป็นต้องจัดพอร์ต เพราะว่าคุณไม่สามารถจะทุ่มเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปกับสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งกองทุนใดกองทุนหนึ่ง หุ้นใดหุ้นหนึ่ง หรืออสังหาริมทรัพย์ใดอสังหาริมทรัพย์หนึ่ง หรือ อี ที เอฟ ใดหรือทองคำหรืออะไรก็ตามแต่ได้นะคะ เลยจำเป็นต้องจัดพอร์ตการลงทุน ทีนี้วันนี้เฟิร์นจะพูดในหลักการให้ฟังนะคะ เพราะว่าหลายคนอาจจะยังไม่เห็นความสำคัญ สมมติเรามีคนสามประเภทนะคะ รับความเสี่ยงได้ต่ำ รับความเสี่ยงได้ปานกลาง และรับความเสี่ยงได้สูง มาดูคนประเภทแรกก่อน รับความเสี่ยงได้ต่ำเฟิร์นสมมติให้มีสินทรัพย์แค่สองประเภทเท่านั้นคือหุ้นกับตราสารหนี้นะคะ ถ้าใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนเนี่ย ถ้าเราบอกรับความเสี่ยงได้ต่ำนะคะ ก็เอาเงินสักประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในสี่ ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยง เช่นในหุ้นต่างประเทศสมมุติเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่หุ้นต่างประเทศอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในตราสารหนี้เลยความเสี่ยงไม่ต้องสูง ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นคือเกิด crisis นะคะ เกิดโรคระบาด เกิดภาวะวิกฤตฟองสบู่แตกอะไรก็ตามแต่ ตลาดหุ้นร่วงลงทั่วโลกเลย เฟิร์นตีหนักเลยคือลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าพอร์ตการลงทุนของคุณเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ส่วนที่มันจะเจ็บหนักก็คือส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คุณลงทุนในหุ้น แล้วพอมันลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นเท่ากับมันลงไป สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ portfolio นั่นแปลว่าเงินของคุณเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังอยู่ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือเอาส่วนตราสารหนี้สมมติถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปบวกกับส่วนของตราสารทุนที่เหลืออยู่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนที่ลงทุน ได้ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าแม้หุ้นจะลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย portfolio ของคุณเจ็บแค่นิดเดียวคือแค่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ นี่คือมหัศจรรย์ของการจัด portfolio ประเภทที่สองค่ะ รับความเสี่ยงได้ปานกลาง ลงหุ้นครึ่งหนึ่งเลย อีกครึ่งหนึ่งตราสารหนี้ เหตุการณ์เดียวกันค่ะ ตลาดหุ้นทั่วโลก ตกหนัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ที่ลงทุนอย่างหุ้นตกลงไป แปลว่าสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมันจะเหลือครึ่งหนึ่ง คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของส่วนหุ้นเมื่อไปรวมกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนตราสารหนี้ทำให้พอร์ตการลงทุนโดยรวมนะคะ ยังอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าหายไปแค่ หนึ่งในสี่ แม้ว่าตลาดหุ้นจะตกถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่เรากำลังพูดถึงการจัด portfolio และสุดท้ายค่ะ even คนที่รับความเสี่ยงได้สูงแต่ไม่สูงสุดนะ คือลงทุนหุ้นประมาณสัก สามในสี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดวิกฤตเช่นกัน หุ้นร่วงไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินของเขาที่อยู่ในหุ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันคือ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ยังมีส่วนหนึ่งที่เป็นตราสารหนี้อยู่ หนึ่งในสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นทำให้ portfolio ของคุณโดยรวมเนี่ยนะคะ เงินมันหายไปแค่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ยังเหลือส่วนทุนอยู่ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ตลาดหุ้นจะร่วงลงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละคือมหัศจรรย์ของการจัด portfolio เดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อใครฟังแล้วตามไม่ทัน ถ้าเรามีหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ถ้าหุ้นร่วงลงถึงครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอร์ตเราเนี่ยจะหายไปแค่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือทำให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนเหลือ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามีหุ้นครึ่งหนึ่งของพอร์ต แล้วตลาดหุ้นร่วงลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินลงทุนของเราจาก หนึ่งร้อย จะเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรามีหุ้นมากหน่อย สามในสี่ ของพอร์ต หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตลาดหุ้น crash ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เงินลงทุนในพอร์ตของเราจาก หนึ่งร้อย จะเหลือ หกสิบสองจุดห้า เห็นไหมคะว่าการปรับลงครึ่งหนึ่งของตลาดหุ้นก็ไม่ได้ส่งผลให้พอร์ตเราหายไปครึ่งหนึ่งซะทีเดียว เพราะเรามีการจัด portfolio อันนี้ไม่นับรวมการ rebalance นะคะว่าถ้าหุ้นร่วงแล้วก็ควรนำเงินของตราสารหนี้ที่เป็นส่วนเกินของพอร์ตไปซื้อหุ้นเพิ่มหรืออะไรแบบนี้ อันนั้นอีกประเด็นหนึ่งนะคะ อันนี้เราโฟกัสเฉพาะเรื่องการจัด portfolio ดังนั้นกลับมาดูเงินของคุณที่อยู่ในการลงทุนทุกประเภทว่า ตอนนี้สัดส่วนของ portfolio ของคุณเป็นอย่างไร อยู่ในหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ในตราสารหนี้กี่เปอร์เซ็นต์ สินทรัพย์ทางเลือกมากน้อยแค่ไหน เอาแค่ประเภทสินทรัพย์ก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องไปลงรายละเอียดว่าเป็นสินทรัพย์ประเภทนี้อยู่ในภูมิภาคไหน เช่นไม่ต้องไปลงว่าหุ้นเนี่ย หุ้นอเมริกา หุ้นจีน หุ้นเอเชีย หุ้นราย sector ตามธีม เพราะอาจจะ too detail เกินไป เอาเป็นแค่ประเภทสินทรัพย์ก่อนก็ได้นะคะ ว่าหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้กี่เปอร์เซ็นต์ สินทรัพย์ทางเลือกกี่เปอร์เซ็นต์แบบนี้นะคะ เพื่อให้เราพอเห็นว่าอ่ะแบบเนี้ยถ้ามันเจ็บหนัก ถ้ามันมีความผันผวนเกิดขึ้น รับได้หรือเปล่า ถ้าได้ go on ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยรับความเสี่ยงได้เพิ่มขึ้น ก็เพิ่มสัดส่วนสินทรัพย์เสี่ยง หรือถ้ารับความเสี่ยงได้ไม่เท่านี้ก็ลดสัดส่วนสินทรัพย์เสี่ยงลงไปสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เราทัดทานได้กับทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ จะได้ไม่ต้องกังวลว่าพอเห็นตลาดหุ้นร่วงหนัก เฮ้ยเงินเราหายไปครึ่งหนึ่ง ใช่ครึ่งหนึ่งเฉพาะของหุ้นนะคะ แต่ถ้าพอร์ตโฟลิโอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้มีหุ้นอย่างเดียว ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้เจ็บหนักขนาดนั้นนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานในช่วงเวลาที่ตลาดมีความผันผวนแบบนี้นะคะ อย่าลืมลงทุนแล้วก็มีความสุขกับ การลงทุนด้วย สวัสดีค่ะ